ข้างบนเขาจะเป็น
3,000
3,000 จะเอาอะไรกิน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่Poomsak Channel นะครับผมและคลิปนี้นะครับ ผมก็กักตัวครบแล้วนะครับผมแล้วก็เราก็จะย้ายไปที่หอพักนักศึกษากันเลยนะครับ การเดินทางผมมันจะใช้เวลาเดินทางสักแค่ไหนเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่นะครับค่าแท็กซี่เสียไปเท่าไหร่แล้วก็ก่อนที่เข้าหอพักหรือว่าขั้นตอนเข้าหอพักนะครับผมต้องทำไงบ้างนะเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมขอคืนห้องแล้วก็ลงจากตึกก่อนโอ้โหตาบวมเมื่อคืนนอนไม่หลับโอ้ยอะไรเนี่ย ไปครับ กว่าสุดก็คือโกโปรจะร่วง ไป เอ้ย6 ชั้นแม่เจ้า แท็กซี่แล้วนะครับ
要收据吗？
嗯，对，要。
后面打开了吗？
เดี๋ยวเราต้องเอาสัมภาระเราลงก่อน อันนี้ไว้ปัญหาสุดเลย โอเคครับทุกคนเราถึงแล้ว เดี๋ยวผมจะถ่ายตึกให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงด้านล่างตึกแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าต้องทำไงต่อโทรศัพท์อยู่ไหนเขาบอกว่าถ้าถึงตึกแล้วให้โทรหาอาจารย์นะครับผมจะลองติดต่ออาจารย์มาดู喂，你好，老师，我是吴浩然，泰国学生的。我现在，对对，我现在到了，对，到一楼。
อ๋อ好谢谢เรียบร้อยนะครับ พอมาถึงแล้วก็โทรหาอาจารย์แล้วเขาจะลงมารับเรานะครับ แล้วตอนนี้เราก็แค่รอรอรอ 哦，谢谢，辛苦你了。
哎，你们是？刚才我有看到一个泰国的女生，是跟你一起过来
对，应该有。
啊？对啊，你是自己过来是吗？
对，我这几个。
啊，好，英文的地方。
นี่ครับผม แล้วเราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับผมนี่คือเป็นที่สุดท้ายแล้วที่เราจะย้ายมาอยู่ที่นี่นะก็คือจะไม่ย้ายไปไหนแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทัวร์ห้องนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะนอกจากก่อนอื่นเลยเปิดประตูมาก็เจอห้องน้ำเลยนะครับนี่นะห้องน้ำ นี่มีอ่างล้างให้มีปลั๊กมีไฟนะครับ น้ำร้อนให้มีชักโครกนะห้องน้ำชักโครกแล้วก็มีห้องอาบน้ำแยกนะครับโซนแห้งโซนเปียกนะครับ แต่ว่าไม่มีที่ฉีดตูดเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีที่ฉีดตูดต้องใช้แบบกระดาษทิชชู่บาดตูดอีกแล้วแล้วก็ส่วนเตียงนะครับผมห้องนี้เป็นห้องแบบ3คนนะฮะเตียงนอนก็อย่างที่เห็นนะครับสภาพ ยังไม่มีฟูกยังไม่มีอะไรนะครับผมก็คือ เราต้องมาทำความสะอาดกันอีกทีนึงมีโคมไฟให้มี Wi-Fi นะครับของเราได้อยู่ เอ๊ะ ไม่รู้ว่าตรงข้ามจะเป็น ตึกหญิงหรือเปล่านี่ ไม่รู้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมก็คือผมอยู่ใกล้ที่ หน้าต่างนะครับผมอยู่ใกล้ระเบียงนะครับ ก็โอเค น่าอยู่ใกล้ระเบียงแล้วกูทำอะไรได้มั่ง เปิดออกไปก็ไม่ได้ อันนี้ก็คือเตียงที่2สภาพก็จะเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้อะไรเลยก็คือ อันนี้ก็คือเตียงที่3เหมือนกันนะครับผมข้างบนเขาจะเป็น <laughs> เตียงที่ให้เรานอนแต่ว่าข้างล่างจะเป็นแบบพื้นที่ส่วนตัวในการใช้ทำกันบ้านอ่านหนังสือตู้เสื้อผ้าเล็กๆตรงนั้นนะครับแต่ก็น่าจะใส่ได้อยู่แหละ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมีใครมันอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยโอ้โหน่าอิจฉาจังเลยมีแบบอุ้ยตด นี่เห็นวิวด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็คือตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาถึงห้องพักแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวไปปฐมนิเทศที่ตึกเรียนที่เราเรียนอยู่นะครับตอนนี้ก็ทำความสะอาดเช็ดอะไรไปก่อนนะครับผม หลงไปดิ ทุกคนครับตอนนี้เราได้ขึ้นรถเมล์แล้วนะ รถบัสสาย R9 นะครับผมถ้าเป็นภาษาจีนเขาเรียกว่าหงจิ๋ว คือผมต้องบอกคนขับรถว่าผม ต้องการที่จะลงมิงชวนต้าเฉว จี้เหอ กูจะไปถูกไหมวะ นี่นะครับถึงแล้วฮะเราจะขึ้นรถคันสีเขียวนี่มาครับ R9 หรือว่าหงจิ๋ว กินอะไรอยู่ครับ อันนี้เราเจอกันที่สนามบินแล้วใช่ไหมครับ
เจอกันที่โรงพยาบาล
อ๋ออันนี้เจอที่โรงพยาบาล ที่สนามบินหมดเลย โอ้ดีดีดี ทีแรกนึกว่าหลงซะแล้ว พาสปอร์ต
Or dormitory fee, like for my colleague over, okay? And at the end, I will take a quick pictures.
และเราก็ปฐมนิเทศเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างครับ มีการสอบปากเปล่า
มึนค่ะ
มึน
ขุดความรู้จากก้นบึ้ง
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีอาจารย์ใจดี
อาจารย์ใจดี
เนาะ
ใจดีจริง
ใจดี ปฐมนิเทศเสร็จไปแล้วนะครับ มีสอบพูดด้วยนะครับผมเพื่อวัดว่าเราจะไปอยู่แบบระดับไหนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะรู้แล้วว่าเราต้องไปอยู่ระดับไหนไปอยู่ sec ไหนไปอยู่ห้องไหนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมกลับมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วเอาของมาเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของที่เราจำเป็นต้องใช้กันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะซื้ออะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ไปเลย นี่เราก็มาถึงคาฟู เป็นหมอนเป็นพวกฟูกเป็นพวกผ้าปูที่นอนนะครับ อยู่ตรงชั้น2ของคาฟูนะครับ แล้วก็ตะเวนหาซื้อเลยจ้ะอันไหนถูกสุดก็ซื้อนั่นแหละ แล้วในที่สุดผมก็เลือกได้แล้วครับ299 ดอลลาร์ไต้หวัน ได้แล้วหนึ่ง โอ้โห
ได้หรือยัง
ยัง
มาดูมันจะหมดแล้วตัวเองไปซื้ออะไรมา
อันนี้ก็โอเคนะ 1,000 นี่โดนไปคนละเท่าไหร่ครับสำหรับฟูก
มา3,000ใช่
3,000
ผ้าห่มอีกน่าจะ หลายบาทอยู่
แค่นี้เท่าไหร่
3,000
3,000 <laughs> จะเอาอะไรกิน โอเคครับทุกคนครับแล้วเราก็กลับมาถึงห้องถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่า <laughs> ผมซื้ออะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมี สบู่นะครับ ชู่เปียกนะครับที่ดูดความชื้นถุงขยะ น้ำยาบ้วนปากทิชชู่แห้งนะครับไว้ใช้ในห้องน้ำนะครับสำหรับซักผ้านะครับหมอน1ใบแก้วน้ำ1ใบนะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็ของที่จำเป็นอีก 2-3 อย่างก็คือฟูกผ้าห่มผ้าปูนะครับก็คือผมเอามาเองนะครับเตรียมมาจากไทยแล้วนะครับฟูก1ผืนนะครับประมาณเป็นพันนะครับผมเป็นพันนะครับเป็นพันเลย ก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากให้ผมปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ